เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านางสุภาพรชาวป่า ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนามั่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง วันนี้จะขอนำเสนอนวัตกรรม ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โดยใช้ชื่อนวัตกรรมว่า ห้าก้าวที่ภาคเพียร ขอเดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพอเพียง ประเภทบุคคลในประจำการ วันนี้ข้าพเจ้าได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตและการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยแบ่งออกเป็น ห้าก้าวดังนี้ค่ะ ก้าวที่หนึ่ง ก้าวแรกด้วยศรัทธา ข้าพเจ้ามีความเชื่อและศรัทธาว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จะนำพาชีวิตของข้าพเจ้าไปสู่ความสุข ขั้นที่สอง ก้าวที่สองนะคะ เป็นก้าวตามหาสัจธรรม ก็คือนำหาความรู้ หาองค์ความรู้ต่างๆที่ประกอบในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ว่าดำเนินการอย่างไร สองเงื่อนไขคืออะไรบ้าง สามหลักการ และกระทบสี่มิติมีอะไรบ้าง ก้าวที่สาม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ การปฏิบัติของข้าพเจ้าก็คือ ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เช่น ข้าพเจ้ามีความรู้และมีคุณธรรมในการดำเนินกิจกรรม ระหว่างที่ทำ ข้าพเจ้าก็มี ความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในการดำเนินชีวิต และสุดท้ายผลกระทบกับสี่มิติ มิติด้านวัตถุ มิติด้านสังคม มิติด้านวัฒนธรรม และมิติด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก้าวที่สี่ก็คือก้าวที่มุ่งสู่มุ่งมั่นสร้างสรรค์พัฒนา ก้าวนี้จะเป็นก้าวที่ข้าพเจ้านำไปพัฒนาเด็กนักเรียน หรือผู้เรียนให้มีทักษะกระบวนการคิด มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง นักเรียนสามารถที่จะถอดบทเรียน และสามารถดำรงชีวิตอยู่ โดยใช้หลักของความพอเพียงได้เป็นอย่างดี ก้าวสุดท้ายคือก้าวที่ห้า ขยายผลนำคนดีสู่สังคม อันนี้ข้าพเจ้านำผู้เรียน ไปแข่งขัน และก็ทดสอบทักษะการคิด โดยการทดสอบข้อสอบระดับชาติ ส่งผลให้นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ สูงกว่าระดับประเทศในกลุ่มสาระภาษาไทย สาม ปีซ้อน วันนี้ข้าพเจ้าจะนำกิจกรรมการเรียนการสอนที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เช่นกิจกรรมหนังสือเล่มเล็กคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อย่างไร เชิญรับชมรับฟังการถอดบทเรียนของนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่หก โดยมีข้าพเจ้าเป็นคนให้ที่เป็นที่ปรึกษาและให้คำแนะนำในการถอดบทเรียนเรียนเชิญค่ะ
กิจกรรมหนังสือเล่มเล็กคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ก่อนที่เราจะทำเราต้องมีสองเงื่อนไข เงื่อนไขความรู้ เงื่อนไขคุณธรรม เงื่อนไขความรู้เกี่ยวกับการทำหนังสือเล่มเล็ก การเขียนคำและการใช้คำ คุณธรรมสำหรับเด็ก การวาดภาพระบายสี เงื่อนไขคุณธรรม อดทน มุ่งมั่น ใฝ่เรียนรู้ ซื่อสัตย์
ขณะทำเราต้องนึกถึงสามหลักการ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว พอประมาณ งบประมาณ เวลา มีเหตุผล เพื่อให้หนังสือเล่มเล็กกับนักเรียน ฝึกคุณธรรมให้กับนักเรียน มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว วางแผนการทำอย่างเป็นระบบ
ทำเมื่อทำเสร็จแล้วเราต้องนึกถึงสี่มิติ ด้านวัตถุได้หนังสือเล่มเล็กคุณธรรม ด้านสังคมได้ทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข ด้านสิ่งแวดล้อมช่วยกันรักษาความสะอาด เก็บขยะที่เกิดจากการทำเล่มเล็กลงถังขยะ ด้านวัฒนธรรมเพื่อสืบสานวัฒนธรรมการอ่านเขียนที่ถูกต้องครับ พวกเราขอขอบคุณค่ะ ที่นี่นามั่งทำดีแล้วดีครับ
ค่ะ อันนี้เป็นแค่เพียงกิจกรรมบางส่วนเท่านั้นที่ได้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้าสู่กิจกรรมการเรียนการสอนในกลุ่มสาระภาษาไทย ข้าพเจ้ายังบูรณาการกิจกรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้าสู่ฐานการเรียนรู้ ซึ่งข้าพเจ้ารับผิดชอบสองฐานการเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้สหกรณ์นักเรียน ซึ่งได้นำพานักเรียนนะคะ เข้าแข่งขัน แล้วได้รับรางวัลระดับประเทศ เป็นโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์โรงเรียนระดับประเทศรุ่นที่สี่ห้องแลบสอนอาชีพ แล้วก็เข้าแข่งขันการประกวดบัญชีทุกปีการศึกษาสำหรับกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนโรงเรียน โรงเรียนบ้านนามั่งน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่นี่นามั่งทำดีแล้วดีขอบคุณค่ะ